มิกค์ทองระย้าเป็นเสาหลักครอบครัวยอมทำงานหนักเป็นเสาหลักล่าสุดมิกค์ทองระย้าจากลูกแม่บ้านสู่พระเอกชื่อดังมิกค์ทองระย้าพระเอกชื่อดังมีผลงานการแสดงมากมายย้อนไป 11 ปีก่อนเขาเริ่มต้นการเป็นนักแสดงจากที่นี่จากการคว้ารางวัลชนะเลิศโครงการค้นหานักแสดงนำช่อง 7 HD เวทีประกวดที่เปลี่ยนชีวิตหนุ่มลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากจังหวัดสระบุรีไปตลอดชีวิตชีวิตที่ไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบผมไม่ได้คิดเลยครับว่าวันหนึ่งผมจะมายืนตรงนี้ผมเป็นคนที่เวลาทำงานจะตั้งเป้าหมายไว้แค่ครึ่งเดียวถ้าเราสามารถทำไปถึงจุดนั้นได้แสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้วและถ้าเราฟลุกข้ามจุดครึ่งเดียวของเราไปได้แสดงว่านั่นคือกำไรชีวิตผมเลยตั้งเป้าหมายไว้ครึ่งเดียวมาตลอดผมไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องเล่นบทอะไรในทุกบทที่ผมได้รับไม่ว่าจะเป็นพระรองตัวร้ายหรือเพื่อนพระเอกผมก็เล่นมาเยอะพอสมควรและก็มีประสบการณ์สำเร็จตอนที่เล่นเป็นตัวร้ายเป็นตัวร้ายแล้วก็มีคนพูดถึงเพราะว่าพอเราได้เล่นบทร้ายก็เล่นกันร้ายสุดๆไปเลยเข้าวงการจากโครงการประกวดค้นหาดารานำหน้าใหม่ของช่อง 7 HD ช่วงนั้นผมอายุประมาณ 16 ครับมีพี่คนหนึ่งเป็นแมวมองอยู่ที่สระบุรีชื่อพี่เอ็กซ์เขาเห็นผมจากโครงการคนพันอาเป็นโครงการที่เด็กอาชีวะประกวดกันปีนั้นผมเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีได้รางวัลที่ 2 พอพี่เอ็กซ์เห็นเราเขาก็มาชักชวนสนใจไป cast ที่ช่อง 7 HD ไหมกำลังมีโครงการใหม่พอดีผมก็ว่ามันน่าสนใจเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยตัดสินใจลองไปประกวดดูครับไม่เคยท้อแต่ว่าเหนื่อยมากๆตอนที่เล่นละครเรื่องแรกก็โดนติว่าเล่นแข็งเล่นก็เป็นก้อนหินเลยดูก็รู้ว่าไม่ต้องมีคนบอกผมก็รู้ตัวเองแต่ตอนนั้นยอมรับครับว่าไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของการแสดงสักเท่าไหร่ก็เล่นๆไปตามบทที่ได้มาให้พูดยังไงก็ให้พูดไม่มี acting ไม่มีเบื้องหลังเบื้องลึกของตัวละครก็เล่นไปอย่างนั้นแต่พอเล่นเรื่องที่3ที่4ก็เริ่มเข้าใจมีความคาดหวังไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องได้เป็นพระเอกผมอาจจะเป็นคนโชคดีครับในแง่ที่ไม่เคยคาดหวังอะไรสูงเกินไปโดยพื้นฐานแล้วผมเป็นคนสบายๆสมมุติว่าถ้ามี10ระดับที่ต้องไต่ไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมจะตั้งไว้แค่5ถ้าเราไปถึง5ได้ถือว่าโอเคแต่ถ้าไปมากกว่านั้นถือว่าเป็นกำไรถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงทุกวันนี้คุณจะประกอบอาชีพอะไรสมมุติว่าถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงผมอาจจะไปทางนั้นหรือไม่ก็คงมีลูกมีครอบครัวไปนานแล้วอย่างเพื่อนผมที่สระบุรีมีลูกกันเกือบหมดทุกคนแล้วบางคนเรียนจบปุ๊บแต่งเลยอาจจะมีทายาทเลย